แล้วอีกคนหนึ่งที่ผมขอแบบขอถวายพานแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ โรคาส โจคูไบติส เมื่อวานคือผมอ่ะยอมรับตรงๆว่าผมไม่เคยตั้งใจดูลิทัวเนียเลยเว้ย ผมรู้ว่ามันเก่งแล้วผมว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าโดนตกหรือว่าอยากดูโยนัส วลานชูนัสเล่นอ่ะ แต่เมื่อคืนตอนผมนั่งดูครับผมโดนเจ้าหนี้ตกไปแล้วครับ โลคาส โจคูไบติส การ์ดอายุ 22 ปีของลิทัวเนียนะครับ แล้วเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วย สูง6 ฟุต 4 ไซส์ไม่น่าเกลียดอายุ 22 ปีอยู่กับ FC บาร์เซโลนานะครับ ซึ่งลงเล่นผมไม่แน่ใจว่าแกเป็นตัวสำรองหรือว่าอะไรนะลงเล่นไปประมาณ 17-18 นาทีต่อเกมอ่ะซึ่งผมไปเช็คดูมามันก็ไม่ได้น้อยนะแต่ผมไม่ได้ดูลีกสเปนไงผมเลยไม่รู้แต่ว่า ลงตลอด 31 เกมที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ถ้าเขาไม่ได้เป็น point guard ตัวจริงอ่ะก็ต้องเป็น point guard สำรองคนสำคัญ แล้วฝีมือมันบ่งบอกอย่างนั้นจริงๆครับ แม้ว่าเกมแรกที่เจอกับอียิปต์เนี่ยแกจะยิง6ลง0ยิง0ลง4ยิงเหี้ยอะไรไม่ลงเลยก็ตามนะ <coughs> แต่นัดที่เจอเม็กซิโกและนัดที่เจอมอนเตเนโกรไอ้เหี้ย ผมตะโกนได้คำเดียวว่าไอ้เหี้ย ของดีจัดจัด คือเล่น pick and roll stop ยิงถึงห่วง assist แม่งเก็บหมด นะ อายุ 22 โรคาส จาคูไบติสและสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ เขา draft เข้า NBA นะฮะ เขา draft เข้า NBA และถูกเลือกเป็นอันดับที่ 34 โดย Oklahoma City Thunder ในปี 2021 ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจครับนี่คือเรื่องที่น่าสนใจแต่ประเด็นคือเขากลับไม่ได้มาเล่นไง เขากลับไม่ได้มาเล่นนะครับคือเขาถูกเลือกโดย Oklahoma City Thunder ในปี 2021 NBA Draft แล้วเขาบอกว่า later on the draft day ในวัน draft เนี่ยแหละ สิทธิ์ของเขาถูกเทรดไปยัง New York Knicks ครับพี่บิว อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว <laughs> นะครับ พี่บิวครับถ้าพี่บิวยังฟังอยู่นะครับฝากไปเช็คหน่อยได้ไหมครับ คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้สิทธิ์ยังอยู่หรือเปล่านะครับเขาบอกว่า later on the draft day his right were trade to the New York Knicks นะครับ แต่ในวันที่3 August เดือน 2021 it was announced that Jokubaitis would return to FC Barcelona after the conclusion of the 2021 NBA Summer League เนี่ยแหละไอประโยคนี้แหละที่ทำให้ผมไม่มั่นใจว่า ตอนนี้ New York Knicks ยังมีสิทธิ์อยู่หรือเปล่า นึกภาพออกป่ะหรือจริงๆแล้วมัน กดไอ้ฉีกสะบั้นลงไปแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีความรู้นะครับแม้ว่าใครดูย้อนหลังบอกผมหน่อยนะ ว่าสิทธิ์เนี้ยมันยังอยู่กับ Knicks ไหมหรือว่าเขาตกลงในปี 2021 Summer League แล้วว่าเอ้ยโอเคไม่ไปละผมจะกลับไปเล่นที่ FC Barcelona ดีกว่า นะครับใครรู้เรื่องนี้บอกหน่อยนะครับนะ <laughs> ทำไมต้องกลัวได้จริงอ่ะเฮ้ยโจคูไบติสมันเล่นดีมากเลยนะ ไม่มีใครชอบกันหรอผมชอบมันมากเลยนะ ผมนั่งดูแล้วแบบ the hell the hell เดี๋ยวดูเนี่ย ดูดิ คือดูนิ่งดู feel ดีดูแบบ คือไอ้เพอร์รี่นี่มันก็รับไม่ดีด้วยแหละส่วนหนึ่งนะแต่ว่าโจคูไบติสแม่ง เล่น pick and เมื่อวานลิทัวเนียเมื่อคืนลิทัวเนียแม่งเล่น pick and roll จนแบบมึงจะเล่นอย่างอื่นไหมอ่ะแต่มันก็ได้ผลทุกรอบไงเพราะว่าไอ้เพอร์รี่นี่แม่งเนี่ยตามไม่ทันทุกรอบอ่ะนะแล้วดูไซส์ดีไซส์ดียิงเด่น เฮ้ย เนี่ยเอามาเป็นตัวสำรองบรันซันนี่ไม่แย่ไม่แย่นะถ้ายังมีสัญญาอยู่นะ แล้วดูฮะ run the break run the break ถึงไหมไงคือฟอร์มดีอ่ะผมใช้คำนี้เลยแล้วกันผมใช้คำนี้เลยแล้วกันเล่นดูดีมากคือเมื่อวานเนี่ยลิทัวเนียคนที่เตะตาผมสุดคือโจคูไบติสนะครับ เล่นดีมากจริง แล้ว attack pick and roll แล้ว attack pick and roll อีกแบบ PNR PNR จนวูเชวิตแม่งแบบปวดไข่อ่ะ นะ เนี่ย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 เฮ้ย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  New York Basketball we all know what the situation is. They have two Knicks player, Hart and Brunson. It will be fun match up to play against us. Great challenge. Knicks draft pick Rokas Jokubaitis on Lithuania. เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย คุณบิว คุณบิวไออย่างนี้แสดงว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณไม้เขาถามว่า I'm always confused how player has to want to come. What advice is he getting? Will he play is often a key question. How's the money team has to one player? Is he ready? The current overseas team often in the mix by out draft right ranger for around years. อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆอ่ะ ฝากใครก็ได้เช็คให้หน่อยนะ แต่ดูจากสัญญาเนี่ยโรคูไบติสก็พูดถึงเจเลนบรันสันแล้วก็จอชฮาร์ตนะครับช่องเหลืองครับ ช่องเหลืองครับนะก็ถ้าฟังอยู่ก็ โปรดรับพิจารณา ลูกรักนะกลายเป็นลูกรักกูไปละ ฝากพิจารณาลูกรักผมหน่อยได้ไหมฮะว่าแหมโจคูไบติสคนนี้ฝากไปดูฟอร์มนิดนึงนะคุณบิวนะฝากไปดูฟอร์มนิดนึงไม่ต้องดูฟอร์มหรอกเพราะว่าถ้าคุณเชียร์ถ้าคุณดูสหรัฐอเมริกายังไงคุณจะต้องเห็นฟอร์มเขาในรอบ2อยู่แล้ว นะ แล้วเดี๋ยวรู้กันครับ แล้วเดี๋ยวรู้กันครับโรคาสโจคูไบติส ใครยังไม่ได้ดูไฮไลท์ไปดูได้เลยเพราะว่าเน็ตกูมันโหลดไม่ไปนะครับ เน็ตกูมันโหลดไม่ไป นะแต่เชื่อผมเหอะ ผมชอบ ผมชอบ จริงๆ ผมชอบจริงๆ ดูดีมีอนาคตมาก คือเนี่ยเรายิง mid-range แบบเคาน์เตอร์ดีนะเคาน์เตอร์ดีแบบนิ่งเล่น pick and roll ดูดีเนี่ยเดี๋ยวมา pick and roll อีกแล้วเล่นกับโดนทามอนเทจูนัสเนี่ยปักปักเนี่ยเหมือน curl อะกึ่งสเปนอะนะปั๊บ เนี่ย ใช้ได้อะผมว่าน้องแกใช้ได้อะ เนี่ยมาแล้ว pick and roll เห็นไหม pick and roll ปั๊บปั๊บ นี่ดู โอ้โหคือเล่น pick and roll ดีอ่ะ แบบแม่งใช้ไซส์ดีอ่ะ เนี่ยป้าบป้าบ เนี่ยแล้วดูส่งให้มอนเทจูนัสผมนะ Feel of the game อ่ะ มาแล้วมาอีกอ่ะ เนี่ย pick and roll คือแม่งเล่น pick and roll โหดมาก โอ้ น่าสนใจ คล้ายๆกับบรันสันเลยนะเล่นคล้ายๆกับบรันสันเลยนะ ฮะ ว่าไปน่ะผมว่าน่าสนใจฝีมือดี หนึ่งใน pick and roll ที่หนึ่งในผู้เล่น pick and roll ที่น่าจับตามองเลยนะ โรคาโจคูไบติสนะครับ แนะนำแค่นี้พอแล้วก็ลิทัวเนียถล่มมอนเตเนโกรยับนะครับ 91-71 คะแนน